วันนี้เราอยู่กันในเกมหอคอยกระโดดที่เราจะต้องกลายเป็น zombie อย่างตอนนี้ <laughs> เรากลายเป็น zombie แล้วเราก็ต้องแพร่เชื้อใส่เพื่อนนะครับ พอเวลานับถึงศูนย์เมื่อไหร่ก็จะระเบิดนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราต้องเล่นหอคอยกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นชัย ระเบิดไปแล้วหนึ่งคน โอเคเราไปละ กระโดดจึงจึงฮึบขึ้นมาแล้ว เราต้องวิ่งหนี zombie ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดไปด้วยนั่นเอง แล้วก็กระโดดไปให้ถึงเส้นชัย เราจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่าเนาะหวังว่าเราคงจะไม่ติดพิษ zombie ก่อนนะ เฮ้ยชุบเอ้ย เอาเราติดพิษ zombie แพร่เชื้อ เราต้องแพร่เชื้อไปให้คนข้างหน้า ลาก่อนคุณผู้หญิง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไปครับ เอาเชื้อไปครับ <laughs> เรียบร้อย ติดเชื้อไปดี ติดเชื้อไปดี เรียบร้อยขึ้นมาไม่ได้เหรอจ๊ะ ทางนี้ไปไงอะ ทางนี้ต้องกระโดด ลงล่างเหรอ ชึบ ทางนี้โอเค ใช่ปะ ใช่ ไปละ เฮ้ยทางมันหายด้วย เอา ทางหายก็ไม่บอกโถเอ้ย แกไม่ระวังเองนะเด็กน้อย โอเคครับ เราจะระวังให้มากกว่านี้นะ ฮึบ มา ตอนนี้ละ ตรงนี้กระโดดลงข้างล่าง ดูเพื่อนเป็น zombie อยู่ข้างล่างกันเต็มเลยเห็นไหม เวลานับถอยหลัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาก็จะกลายเป็นระเบิดนั่นเอง ระเบิดเวลา โอเค ชุบชุบ เฮ้ย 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 เพื่อนวิ่งผ่านไปเลยแบบนี้ได้เหรอ โอเค ลองดูนะ ชุบ โดดจริง โดดจริงจัง ปุ๊บ ไปแล้ว เราจะไม่เป็น zombie ตรงนี้เด็ดขาด เราจะไม่เป็น zombie ตรงนี้แน่นอน โอเค ตอนนี้รอก่อนนะ ทางมันหายด้วยอ่ะ บล็อกมันหายด้วยนะทุกคน ไปแล้วจ้า ชุบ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 วิ่งด้วยความเร็วแรง เอาแล้วอยู่ดีๆเรากลายเป็น zombie หาแพร่เชื้อให้ใครได้บ้าง หาแพร่เชื้อให้ใครได้บ้าง ไม่งั้นเราตัวแตกแน่นอน เฮ้ย จะรอดไหม คนนี้ล่ะ โดนแน่ เรียบร้อย โดดกลับครับ โดดกลับครับ กลายเป็น zombie ระเบิดตูม <laughs> โดนพี่แกล้งไปไอ้น้อง เอ้ย เอาเหรอล่วงว่ะ โอ้โห ตรงนี้กระโดดยากนะ โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราจะกลายเป็น zombie นะทุกคน ระวังให้ดี โอเค เราต้องใจเย็นด้วย ชุบกระโดด วิ zombie ว่ะ กลายเป็น zombie ว่ะ สวัสดีครับ เอาเชื้อมาแพร่พันธุ์ครับ เฮ้ย ตัวเราแตกแน่ แพร่พันธุ์ข้างล่างก่อน เรียบร้อย <laughs> กลายเป็น zombie ไปจ้าไปสิจ้า พี่จะกระโดดหนีแล้ว ไปแล้วจ้า ดูเราเล่นไม่ถึงไหนสักทีนะครับ เพราะว่า รู้สึกเหมือนกับว่าการเป็น zombie มันจะสุ่มนะทุกคน เหมือนกับว่าจะสุ่มเลยอะเพราะพี่ปาโอก็เดินอยู่เฉยๆแต่อยู่ดีๆก็กลายเป็น zombie สงสัยน่าจะสุ่มนะ โอเค ถ้าสุ่มแบบนี้แล้วก็เราก็ต้องหาเหยื่อมาคอยแพร่พันธุ์ไปก่อน โอเค ขึ้นไปก่อนนะ ชึบฟึบไปได้อยู่ปีนชึบ ปีนปีนปีนถ้าเรากลายอุ้ย zombie ตรงนี้เลย อุ้ยเราแอบมองตรงนี้ก่อนลงไปแล้วโอเคไปได้ละ ปึ๊บตรงนี้แหละที่กระโดดยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะกระโดดไม่ได้ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบได้อยู่ ไปแล้วจ้ากระโดดชึบเหยียบลูกกอล์ฟจึ๊บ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 ได้ ได้นะได้นะมือตบทองคำ อุ้ยเรากลายเป็น zombie ว่ะอยู่ดีก็กลายเป็น zombie เห็นไหม เพื่อนครับ เพื่อนครับอ้า ลุยกันต่อดีกว่านะครับมากระโดดชึบชึบชึบ ได้อยู่นะตรงนี้เป็นอะไรกันเนาะอุ้ยเป็นความเร็วโอเคอุ้ยโดดได้โอ้โหนึกว่าจะร่วงสละ โอเคตรงนี้ไปไง ปีนขึ้นตรงนี้หรอโอเคได้อยู่นะ ปีนชึบปีนขึ้นมาแล้ว กระโดดชึบชึบ แบบนี้ ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ถ้าเราโดนสีชมพูเราจะร่วงนะโอเค น่าจะใช่ แต่เราไปได้ละเราไม่ติดเชื้ออีกต่อไปชึบ แต่ว่ามีเพื่อนอยู่ข้างหน้าด้วยไม่รู้ว่าเพื่อนข้างหน้าจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่านะ ระวังให้ดีนะทุกคน ปึ๊บมาแล้วสวัสดีครับพี่มาแล้วน้อง พี่พร้อมที่จะลุยมานานแล้วชึบ โดดจริงลิงยังร้องโดดจริงนะครับ ไปเรื่อยๆตรงนี้กระโดดไปทางนี้ได้ไหมได้ โอเคไปอยู่ ฮึบไม่ติดเชื้อเด็ดขาดไปกับเพื่อนคนนี้ปลอดภัยมาก สวัสดีครับเพื่อนลุย ได้เลยเด็กน้อยกระโดดขึ้นข้างบนนะ จะไปครับกระโดดยังไงล่ะเนี่ย ฮึบอุ้ยได้นะ กระโดดทางนี้ต่ออึบโหยากเหมือนกันนะแบบนี้ กระโดดไปด้วยกระโดดชึบฮึบฮึบปีน ได้อยู่ได้อยู่มาแล้วตรงนี้เป็นยังไงกันเนาะ เฮ้ยชึบอ๋อตรงนี้ได้อยู่กระโดดอย่างนี้ ได้นะ ชึบชึบ ชึบ ชึบ หลบเลเซอร์เอาติดติดติดตาลิดติดติดตาลิดติดติด ไปลุยกันต่อดีกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เราจะไม่กลายเป็น zombie แล้วอีกต่อไป นั่นก็ดีนะครับเพราะเราจะได้ไปถึงเส้นชัยกันสักทีหลังจากที่กระโดดมาอย่างเนิ่นนาน แต่แมปนี้กระโดดยากมากนะทุกคนดูดิ มีกับดักเต็มไปหมดเลยชึบชึบฟึบ ตรงนี้ก็ยากละกระโดดยังไงล่ะเนี่ย ปึ๊บเอาล่วงหล่นลงมาตรงนี้เลยโอ้กลับไป เราต้องกลับไปนะครับ ไม่กลับไปไม่ได้ละ มาตรงนี้กระโดดอย่างไร ตรงนี้กระโดดอย่างไรเนาะ เหมือนวันนี้เราจะกระโดดผ่านไปไม่ได้แล้วทุกคน เพราะว่ากำแพงมันสูงเกินไปนั่นเอง มันหนามากด้วยอ่ะ แล้วมันก็ทำให้เรากระโดดไม่ผ่านนั่นเอง ตอนนี้เรามาแพร่เชื้อเล่นข้างล่างดีกว่า เพื่อความงดงาม คนนี้จะกลายเป็นระเบิดแล้ว อุ้ยเตรียมตัว 5 4 3 2 1 ตูม <laughs> เรียบร้อยระเบิดตุยเลย เป็นไงล่ะ สุดยอด นั้นเราก็ไม่ผ่านอ่ะดิ ถ้าอย่างเงี้ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย เพราะเราไม่ผ่านอ่ะ แต่ว่าจะได้พรมพิเศษกับมือตบพิเศษนะ ถ้าเราชนะได้ เดี๋ยวเลยครับ แล้วเราก็หาแพร่เชื้ออยู่ข้างล่างนี่แหละ เพื่อความงดงาม ชุบ แพร่เชื้อคนนี้ 20 วิยังสตันอยู่ ฉันงงนะเด็กน้อย ฉันต้องทำยังไงดี อุ๊ย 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 เราแพร่เชื้อว่ะ อุ๊ย แพร่เชื้อดิ แพร่เชื้อดิน้อง แพร่เชื้อดิน้อง กลายเป็น zombie ไปนะจ๊ะ วู้ฮู้ อุ้ย zombie 3ตัวตรงนี้ อยู่ใกล้กันระเบิดพร้อมกันนะ ตูม โอเคนะครับ ทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้